ไปเร็วๆคนจะทำงานเร็วๆ ไปนอนที่นอนตัวเองไป ไม่เอาทำไมเรา ไปพ่อจะทำงานไปเร็วๆ ไปไปนู่นไปนอนที่นอนนู่นนู่นที่นอนตัวเองนู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่นไปเร็วๆลุก ไปเร็วๆไป โอ้ยมึงเป็นอะไรของมึงวะวันนี้ ฮะ ก็คนจะทำงานเนี่ยไปดิ เร็วๆหน่อย ไม่เอาไม่เอาตรงนี้พ่อจะทำงาน อ้วน ดูมันทำดิ เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว เร็วหน่อยคนจะทำงานแล้วไปไปไปนอน ไปนอนที่ตัวเอง ไป ไม่ยอมไปอีก เร็วหน่อยสิ นอนอืดอยู่ได้ เร็วๆลุก ลุก แล้วจะมานอนทำไมเขาจะทำงานเนี่ย เร็ว ไม่เอาไม่เอาอย่างเดียว ลุก เร็วหน่อย ไม่ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย อืดอยู่นี่แหละสงสัยต้องเอาไม้บรรทัดตีซะแล้ว เร็วหน่อยลูกเร็ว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  เร็วหน่อย ก็เร็วเร็วหน่อยดิ เร็ว มันจะหลับแล้ว เอาเข้าไป ดูพุงมันดิดู ดู กินเป็นพายุเลย กินแต่ปลา อาหารเม็ดก็ไม่กิน